วันนี้ทั่วไทยยังคงแบ่งเป็น2ขั้วชัดเจนครับ คือหนาวเย็นในพื้นที่ตอนบน และคลื่นลมแรงฝนตกหนักในพื้นที่ภาคใต้ วันนี้สภาพอากาศถูกควบคุมด้วย2ระบบหลักคือ มวลอากาศเย็นหรือลมหนาวที่ปกคลุมพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานทำให้เกิดอากาศหนาวเย็นในพื้นที่ตอนบน และลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังแรงที่พัดผ่านอ่าวไทยกำลังแรง ท่านจะเห็นการพัดพาของเมฆฝนจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือเข้าสู่พื้นที่ภาคใต้อย่างต่อเนื่องชัดเจน ซึ่งบ่งบอกว่ามรสุมยังคงมีกำลังสูงทำให้เกิดฝนตกหนักและคลื่นสูงในทะเล สำหรับพื้นที่ตอนบนตั้งแต่ท่าขี้เหล็กเชียงรายไปจนถึงเวียงและภาคอีสานตอนบน อุณหภูมิต่ำสุดยังอยู่ที่ 16-20 องศาเซลเซียส สภาพอากาศจะหนาวเย็นมากถึงเย็นจัดในตอนเช้า ท้องฟ้าโปร่งไม่มีฝน ส่วนกรุงเทพมหานครอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 21-22 องศาเซลเซียส สัมผัสได้ถึงอากาศเย็นสบายในตอนเช้า แต่ในภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยตั้งแต่สุราษฎร์ธานีลงไปจนถึงโก-ลก เป็นพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังสูงสุด เนื่องจากได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักโดยตรง คลื่นทะเลมีกำลังแรงมากครับ โอกาสเกิดน้ำท่วมฉับพลันมีสูงมาก